Showcase สัปดาห์นี้นะคะ เราเปิดกันแปลกตาหน่อยค่ะพี่เจ เพราะว่าวันนี้แป้งจะนำเสนอเทคโนโลยีที่น่าสนใจในกอล์ฟ
แปลกหลายอย่าง
ค่ะ
แต่ผมน่าจะเริ่มชอบมันได้
<laughs> ทำไม
จริงๆผมเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ ได้นั่งด้วยฮะร่มด้วยฮะมีคนทำหน้าที่แทนในการพูดฮะ
อย่าติดใจอย่าติดใจให้ครั้งเดียว
แปลกแต่ดีอันนี้แปลกแต่ดีแปลกแต่ดีและอีกอันหนึ่งคือ
ให้ทีเดียว
ธรรมดาแล้วพอเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ย บ่อยครั้งผมเป็นคนเล่าให้คุณฟัง
ค่ะ
แต่คราวนี้คุณเป็นคนเล่าให้ผมฟังผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
อ๋อโอเคค่ะ
อันนี้ผมใหม่จริงๆใหม่มากรู้แต่ว่ามาแต่ตัวรองเท้ามาด้วยจบรู้แค่นั้น
ใช่เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็คนเริ่มพูดถึงเรื่อง ground force เยอะ เรื่องที่แบบเราจะต้องใช้พลังจากพื้นเพื่อที่จะส่งออกไปลูกกอล์ฟใช่ไหมคะ มีอีกตัวหนึ่งที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือพวก force plate
อ้าวเคย
force plate ก็คือที่เข้าไปยืน แล้วมันก็จะบอกเราว่าน้ำหนักอะไรอยู่ตรงไหน
คือเหมือนตาชั่ง
ใช่ค่ะ
สองชิ้น ส่วนมากที่เท่าที่เราเคยมาถ่ายในรายการก็จะเป็นสีแดงข้างหนึ่งสีน้ำเงินข้างหนึ่งเพื่อให้เห็นชัดว่าข้างไหนซ้ายข้างไหนขวา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวลาเรายืนเนี่ยเราทิ้งน้ำหนัก มากกว่าน้อยกว่าหน้าหลังซ้ายขวายังไงถ่ายน้ำหนักตอนสวิงเป็นยังไง
ก็จะขึ้นดูในiPad หรือดูในโทรศัพท์แท็บเล็ตต่างๆ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ แต่อันนั้นเนี่ยมันคือชิ้นใหญ่เลยพี่เจ มันคือมาเป็นแผ่นใหญ่ ๆ เลย เราไม่สามารถพกไปไหนมาไหนไม่สะดวก แล้วก็ถ้ามันไม่สามารถเข้าถึงคุณผู้ชมหรือท่านนักกอล์ฟ Weekend Golfer ได้ง่ายๆอ่ะ คือต้องเป็นคนที่ไปเรียนตามสถาบันกอล์ฟ หรือเป็นคนที่แบบว่าอยากจะลองจริงๆ ก็ต้องไปขอจ่ายตังค์เพื่อที่จะลองดู
มันพกพายาก
ใช่ค่ะ
เทคโนโลยีเราไม่พูดถึงเรื่องแพงก่อน
อ่ะ
เทคโนโลยีบางอันแพงเกินไปไม่จำเป็นสำหรับนักกอล์ฟทั่วไป
ค่ะ
ไปจ่ายค่าบริการใช้เป็นครั้งคราวพอ
ค่ะ ใช่
แต่พอมันใหญ่เทอะทะหรืออะไรที่พกพาไปซ้อมลำบากก็ไม่ค่อยอยากทำกันเท่าไหร่อยู่แล้ว
แต่วันนี้เนี่ยแป้งเอามาให้ดู แล้วก็เอามาทดลองกับพี่เจด้วย เพราะว่ามันเป็นอันใหม่ที่แบบน่าสนใจในความรู้สึกแป้งแบบมันน่าสนใจมากแล้วมันก็เข้าถึงได้ง่ายมาก แล้วก็ราคาไม่แพง มันก็คือพวก insole รองเท้าอะค่ะพี่เจ เอ้ยเดี๋ยวก่อนบอกก่อนว่าไม่ได้มาขายของนะคะ
ขายเลย30สายแรก
<laughs> ไม่ใช่
ให้ส่วนลด 30% โทรเข้ามาโทรเข้ามาโทรเข้ามา
เดี๋ยวมีคนโทรจริงๆนะ
ไม่ขึ้นเบอร์ไม่เป็นไร
<laughs> อันนี้คือเอามานำเสนอว่าเฮ้ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
ครับ นี่มันที่รองรองเท้าธรรมดาไหมผมก็มีอยู่ในนี้อันหนึ่งเนี่ย
มันคือ insole ที่ข้างในนี้ค่ะ เขาจะมี เซนเซอร์อยู่ ซึ่งใส่เข้าไปในรองเท้าปุ๊บ แล้วก็จะมาดูในแอปอีกทีนึงว่าอะไรเป็นยังไง เออ ใช่ค่ะ พี่เจใส่เบอร์ 12 นี่เอามาให้พี่เจ พอดีกัน
เท่าเดียวกัน
ต้องเอาอันเก่าออกแล้วก็ใส่อันนี้ไปดีไหม มันจะได้ไม่สูงมาก
โอเค
แต่ก่อนอื่นค่ะต้อง calibrate ก่อน แอปของมันนะคะชื่อ Salt ค่ะ Salted Golf
เทคโนโลยีฝังอยู่ใน insole
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็ต้องมีการคือต้องโหลดแอปมา
โอเค อันนี้มันสั่นแล้ว อันนี้สั่นแล้ว แล้วก็ confirm แล้วแป้งก็กด calibration ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นพี่เจจะต้องยืนขึ้น แล้วก็เหยียบทั้งสองข้างค่ะ ตอนนี้ keep your left foot off from the ground คือยกเท้าซ้ายขึ้น
ลบไม่ได้อีก
ทีนี้อีกข้างนึงค่ะ แล้วจากนั้นพี่เจก็ใส่เข้าไปในรองเท้าได้เลยค่ะ เห็นแล้วว่าตอนนี้พี่เจน้ำหนักอะไรอยู่ตรงไหน ถ้าเป็นเขียวๆคือน้ำหนักลงพอดี
เพราะฉะนั้นมันก็คือใช้งานเหมือนกับ Force Plate นั่นแหละแต่สะดวกกว่าคือคุณไม่จำกัดว่าคุณยืนอยู่บนพื้นที่ที่เขาทำมาให้
ถูกต้อง ค่ะ
มันคืออยู่กับเท้าเราเลย
ใช่
ผมยืนปุ๊บคุณก็จะดูได้ว่าน้ำหนักผมตกซ้ายขวาหน้าหลังยังไง
ถูกต้อง
ระหว่างสวิง transfer weight เป็นยังไงประมาณ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างบางคนพี่เจเขาจะเวลาเขาไปเรียนทำ drill หรือแบบฝึกหัดเนี่ยเขาทำเรื่องนี้ไงคะ
เอาละ ครับ ครับ
บางคนขึ้นมาทำไมไม้ cross จังเลย อ๋อ น้ำหนักมันลงปลายเท้ามากนะอ่ะพี่เจดู เห็นนะอ่ะสนุกแล้วสนุกแล้ว <laughs> ไปในสนามเลยดีกว่าค่ะพี่เจ
โอเคโอเคโอเคไปไปไป
อันนี้เป็นข้อดีของการที่แบบมันใส่ติดเท้าเราไปได้ทุกที่ไงคะ เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่แต่ในห้องทำ
จริง
drill หรือสนาม drive
จริงจริง
ถึงจะได้ทดลองนี้ นี่เอามาลองกันในสนามเลย
แล้วเป็นความ เรียกว่าเป็นโบนัส ในชีวิตผมอันหนึ่งแล้วกันที่เราทำรายการกอล์ฟเราจะมีโอกาสได้สัมผัส บรรยากาศของสนามกอล์ฟ แบบนักกอล์ฟทั่วไปไม่ได้สัมผัสนิดนึง
ค่ะ
วันที่เรายืนอยู่ที่นานๆมาซ้อมมาดูอุปกรณ์ใหม่ๆวันนี้ต้องขอบคุณสยามคันทรีคลับแบงคอกนะครับอนุญาตให้เรามาใช้สถานที่ในการถ่ายทำรายการกันนี่อยู่
ใช่ ค่ะ
เราอยู่ที่หา
หลุม 5พา3ค่ะ
3พา3ผมต้องแก้ข่าวแล้วล่ะผมพูดติดปากมาตลอดเลย
อืม
มาตีที่นี่โอกาสตกน้ำ2หลุมไม่จริง
โอ้ยเท่าที่เห็น
งอกมาเป็น4แล้ว
นั่นน่ะสิ มีหลุม
งอกมาเป็น4 แล้ว
8หลุม9 ใช่ไหมคะ
หลุม 8น้ำซ้ายหลุม9น้ำซ้ายหลุม14น้ำขวาเป็น dogleg แล้วก็มามีหลุมนี้อีก
แล้วก็หลุมนี้ สรุปคือเป็น4หลุม
4แล้ว
เออโอเค จะงอกอีกไหม
ไม่ใช่แค่2แล้ว
<laughs> อ่ะ ก็อันนี้ค่ะเป็นที่เมื่อกี้ calibrate รองเท้าไอตัวinsole เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ใส่อยู่ในเท้าพี่เจ
ครับ ใส่อยู่ในรองเท้าเนี่ยครับ
แล้วก็ระหว่างที่พี่เจเนี่ยค่ะยืนก็คือเห็นได้อย่างชัดเจน ตอนนี้พี่เจทิ้งขวา 100% เลย ซ้ายแปะอยู่ก็คือน้ำหนักอยู่ที่ขวา 100 แล้วก็ส้นเท้าจะประมาณ 70 เนี่ยค่ะ 70 90 อันนี้นั่น ขึ้นไป ทีนี้มันดียังไง มันช่วยยังไงในสวิงกอล์ฟของเรา ก็คือ อันนี้โดยส่วนตัวแป้งน่าจะเคยเล่าในรายการวิทยุก็คือแป้งไปเรียนที่อเมริกานะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแล้วค่ะ แล้วก็ ไปแป้งเป็นคนที่จะขึ้นแล้วจะ cross นิดๆตอนช่วง top swing ทีนี้ก็พยายามแก้อยู่แก้มือแก้อะไรหลายๆอย่างจนสุดท้ายได้ไปลองเจ้าตัว Force Plate เป็นอันใหญ่ๆอะค่ะ ถึงรู้ว่าตัวเองพอขึ้น top swing แล้วหน้าทิ่มมาข้างหน้า
หน้าทิ่มน้ำหนักมาปลายเท้า
ใช่น้ำหนักมาปลายเท้า
อ๋อเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ cross เพราะว่าเราทำท่าแขนท่าไหล่ท่ามือที่ผิด
ใช่ค่ะ
แต่เพราะน้ำหนักเราทิ่มอย่างนี้มันก็เลยทิ่มมาด้วย
ถูก
ถ้าน้ำหนักเราไม่ทิ่มมันก็ไม่ทิ่ม
ใช่ค่ะ
ตกลงแก้มือด้วยเท้า
มันก็คือมันจะเป็น มันคือแก้จากต้นเหตุว่างั้นเถอะ นั่นแหละซึ่งถ้าเราไปดู
ไม่งั้นเราก็ไปหลงทางไปนั่งดัดไอ้นี่อยู่นั่นนะ
ทั่วไป ถูกค่ะซึ่งแป้งทำตัวเท้าอยู่เนี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตรงนี้คือดีขึ้นเลยค่ะพี่เจ อันนี้คือโดยส่วนตัวที่แป้งทำมาแล้วพอ แป้งก็เลยจะมาอธิบายว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย มันดีมากในเรื่องของการช่วยสวิง
พี่ขออย่างนี้ได้ไหม ว่า ช็อตแรก หรือช็อตแรกๆถ้า you ต้องการดูมากกว่า1ช็อต
ค่ะ
อย่าเพิ่งบอกพี่
โอเค
you ดูแล้ว you จำ you จะชี้ให้คนดูดูได้แต่อย่าเพิ่งพูดให้พี่ฟัง
โอเค ได้
พี่อยากจะตีธรรมชาติก่อน
ค่ะแต่ว่าพี่เจบอกก่อนได้ไหมว่าพี่เจตอนนี้รู้สึกว่า
รู้สึกยังไงใช่ไหม
ท้าซ้าย50ขวา40หรืออะไรก็แล้วแต่
ในความรู้สึกตอนนี้คืออันนี้คือ balance แล้วแต่ขอแก้ตัวว่ามันต้องยืนอย่างนี้มันน่าจะตกหน้านิดนึงเพราะมีความรู้สึกข้างหน้ามันสูง slope เนี่ยมัน slope ลงน้ำหน่อยอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนหน้าสูงเพราะฉะนั้นถ้าพี่ยืนกับ slope มันก็จะตกส้น
ค่ะ
ความรู้สึกพี่ต้องยืนให้หนักหน้านิดนึง
พี่เจลองทำ balance 50-50สิคะว่ามันประมาณไหน
ซ้ายขวาเหรอ
ใช่ลองทำ50-50 ให้ดูหน่อยใช่
ไม่ใช่หน้าหลังนะ 50 50 50 50ต้องมาทางนี้หน่อย
เออก็เป๊ะอยู่ใกล้เคียงใกล้เคียงอ่ะ
เนี่ย 50 50 แต่ถ้ายืนปกติถ้าจดปกติของพี่เจจะไม่ใช่50 50มันจะหนักขาขวามากกว่าหน่อย
ค่ะ 50-50เป๊ะเลยตอนนี้
เนี่ยพร้อมตี
50-50เป๊ะเลยค่ะ
โอเค
อ๋อ
เปเวอร์
แต่มันตรงกับ feel พี่เจหรือเปล่า
ใช่
โอเค
ถ้าเป็นเหล็กจะยืนความรู้สึกประมาณ50 50ถ้าเป็นหัวไม้ เชื่อว่ายืนหนักขวากว่า
โอเค
driver ถ้า driver จะหนักขวากว่าชัดเจน
ค่ะ นึกออกนึกออกใช่
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาในโหมดลองตีดูดีกว่าแล้วก็ลองดูว่าตลอดสวิงของพี่เจมีการ transfer น้ำหนักยังไงบ้าง
โอเค เฮ้ยลุ้น hole in one ก่อน โอ้โหเกือบ
โอ้โหหนูไม่ได้ดูเลยอ่ะมัวแต่ดูวันนี้ของพี่เจอยู่อ่ะ
เนาะ เนาะ นอกเรื่องคือถ้าตรงนั้น hole in one นะฉันทิ้งเธอเลยฉันวิ่งไปเก็บลูกกันทีเลยฉันเลิกถ่ายรายการแป๊บหนึ่ง โอ้ยบ่อยลูกแรกลงไปเลย
โอ้โห
เริ่มไม่อยากรู้แล้วว่าทำอะไรอยู่
จริงเหรอ
<laughs> เริ่มอยากทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ดีมากเลยอ่ะตอนนี้อ่ะ พี่เจดูหน่อยไหมคะ
<laughs> จ้ะ
ช่วง set up พี่เจคือค่อนข้างดี แบบ50-50 จริงๆอ่ะ อ่ะแล้วมาดู pressure map กันหน่อย ไปขวาแล้วก็มาซ้ายหมดอยู่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะนี่คือเท้าเวลาลูกมานี่คือซ้ายเหรอ
อันนี้ซ้ายค่ะ
อ๋อมันไม่ได้ตรงกับเท้าเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันจะสลับนิดนึง
โอเคโอเค
เอ้ย ก็ดูดีหมดเลยนะ balance ก็ดี อันนี้ค่ะ ไอ้เจ้าตัวกลมๆ ตรงกลางมันคือ center of gravity อะค่ะพี่เจ
คือถ้าเกิดว่าเราหน้าทิ่มมันก็จะมาอยู่ข้างหน้ามาก
ใช่ค่ะ
ถ้ามันหลังหนักก็จะไปอยู่ข้างหลังมากเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราอยากจะเห็นไอ้กลมๆนี่อยู่กลางๆเท้า
ใช่มันจะส้นเท้ามาก ก็ในระหว่างสวิงตลอดสวิงอะค่ะ มันก็จะต้องเป็นการ transfer มา ขวาก่อน แล้วมาซ้าย แล้วก็ดีด มา
อือฮึแล้วตอนมาขวามันจะอยู่หน้าหรือหลังหรือกลาง
มันควรจะต้องแล้วแต่ว่ากำลัง work on อะไรอยู่ไงคะพี่เจ
อือฮึ
ว่าเราลักษณะสวิง character เป็นแบบไหน
อืม
อันนี้ก็คือมันสามารถจะตอบได้ไง
อือฮึ
ของพี่เจ take off มาtake away มา
เฮ้ยโอเคนี่
ใช่ค่ะ ดูดีเลยทีเดียว แล้วก็ตรงกับ feel พี่เจด้วย ก็แปลว่า fact อันนี้คือ fact กับ feel ของพี่เจอะตรงกัน
ก็ไม่แปลกที่ช่วงนี้รู้สึกสวิงแล้วมันไปอย่างที่อยากให้ไป
อือ ค่ะ
คืออาจจะบางลูกก็ตามสั่งบางลูกก็อาจจะไม่ถึงกับตามสั่งแต่ก็ ไม่ถึงกับตกใจไม่ใช่แบบเฮ้ยไปไงอะอะไรเงี้ย
อ๋อ แสดงว่าใช้ได้เลยค่ะ คุณวันปีค่ะ ชอบไหมคะ ชอบเทคโนโลยีนี้ที่มานำเสนอไหมคะ
ดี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 เพราะนึกออกเพราะนึกถึงลูกศิษย์นึกแทนลูกศิษย์ว่าบางคนที่เขามีปัญหายกอย่างเช่น
อ่าใช่
อย่างเงี้ยเราไม่รู้ตัวเงี้ย
คือ ขึ้นไปแล้วน้ำหนัก backswing นะ แต่น้ำหนักกลายเป็นทิ้งซ้ายใช่
ปั๊บ น้ำหนักมันควรจะมาอยู่นี่
อืม
จาก center จะอยู่ 50-50 ก็ไม่ได้ว่ากันแต่โดยทั่วไปแล้วในเมื่อมันมีน้ำหนักเพิ่มมาทางนี้มันก็น่าจะหนักขาขวามากกว่า
ค่ะ
แต่บางคนคือ ทิ่มมาซ้าย แล้วพอสวิงจริง จบถอยหลัง
กลายเป็น reverse
ถ้า ไม่ต้องดูตัวเองก็ได้ดูเพื่อนก็ได้เคยเห็นไหมเขาสวิงเสร็จปุ๊บแล้วก็ถอยหลังเงี้ย อันนั้นอะ
ใช่ค่ะ
ตัวฟ้องแล้วหนึ่งตัว
อืม work อยู่ใช่ไหมพี่เจ
ใช่ไหม
ไม่น่าล่ะช่วงนี้พี่เจตีดีจริงๆ
แล้วนี่คือ record ไว้ได้ใช่ไหม
record ไว้ได้ค่ะ record ทั้งสวิงด้วยที่เมื่อกี้ค่ะ ดูสวิงได้พร้อมกับดู pressure เท้าไปได้ด้วย
แล้วถ้าเกิดว่ามาคนเดียวอ่ะสามารถกด
ค่ะ
record แล้วมาดูทีหลังได้ไหม
ได้เหมือนกันค่ะ
ก็แค่ไม่ได้ถ่ายวงเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องเอาขา ตั้งสามขามาด้วย
ใช่ แต่พี่เจพูดถึงอันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ที่เอาไว้ถ่ายวงโดยเฉพาะ
อ๋อมีของเล่นอีก
ลองเลยไหม มีของเล่นอีกค่ะอ๋อไม่มีใช่ค่ะ
ไม่ได้จบแค่ตัวนี้ตัวเดียว
เราจัดเต็มของเล่นมาให้พี่เจ
ไปเอามา
คนนี้เขาใส่ gadget เขาน่าจะสนใจอยู่ Live View Pro เอาไว้ดูสวิงตัวเองค่ะพี่เจ นี่ค่ะพอ Connect แล้วก็จะเป็นแบบนี้พี่เจ bye bye หน่อย เห็นไหมคะมันก็จะแบบขึ้นเป็น Live View แบบนี้อ่ะแล้วคือไอเดียมันเหมือนที่เมื่อกี้ที่บอกพี่เจก็คือ เวลาไปเช็คสวิงในสนาม
อือฮึ
ที่มีกระจกทำแบบนี้ถูกไหมคะ ก็คือ ขึ้นมา หันไปมองกระจก เอ้ยเราขึ้นถูกหรือเปล่านะ หันไปมองกระจกนี้
ซึ่งส่วนมากก็ถูกแหละ
ซึ่งส่วนมากมันถูกอยู่แล้ว
พอหันไปมองกระจกก็ขึ้นได้ตรงลายเป๊ะเลย
ใช่ แต่พอตีจริงเราไม่ได้หันหน้ามาคะตีจริงเราหันหน้าลงมาอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้คือมองจอแทน
พอขึ้นถ้าแบบไม่มีจอก่อนนะ ขึ้นมามันก็ อ่ะทีนี้ไม่ถูกละ แต่อันเนี้ยมันทำให้เราไม่ต้อง หันหน้าไปหันหน้ามา
record ด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะได้
ก็คือกดปุ่มเลยปะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเทียบเท่ากับว่า ใช้กล้องตัวนั้น แล้วส่งสัญญาณมาขึ้นหน้าจอที่มือถือ
ใช่ค่ะ
จะบันทึกก็กดบันทึก
ถูก
ถ้าไม่บันทึกก็เป็นแค่ real time ในการดูเท่านั้นเองว่าฉันขึ้นอย่างนั้นลงอย่างนี้
ใช่แต่
ถูกแนวไหม
ใช่แต่อีกอันที่ดีเนี่ยของอันนี้ที่แป้งรู้สึกว่าแป้งชอบมากก็คือ สามารถขีดเส้นในนี้ได้ เราจะมีเส้นสมมุติในหัวใช่ไหมคะ
อือฮึ
เราก็จะเป็นเส้นสมมติอยู่นั้น ถ้าเราไม่เห็นภาพไงพี่เจ แต่เนี้ยเส้นสมมติมันเห็นภาพ อย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้น แล้วแป้งก็ขีดเส้นว่า นี่คือ plane ของแป้ง แล้วเราก็มาลองดูว่าตีจริงกับที่เราดูแล้วเราซ้อมขึ้นลงเนี่ย มันตรงกันหรือเปล่า
ก็ playback ดูได้เลย
ใช่ดูได้แบบ นี
คือมันมีความสะดวกในการ
่
ดูวงสวิง วิเคราะห์วงสวิง
ค่ะ
สังเกตวงสวิงในการซ้อมด้วย เวลาไปหาโปรสมัยก่อนเลยคือกล้องวิดีโอ แล้วก็เราก็จะมีสับสวิตช์ว่าจะวิวหน้าวิวข้าง ขีดกันบนหน้าจอทีวีเลยจำได้ปากกาไว้บอร์ดนี่แหละขีดบนทีวีแล้วก็ลบขีดบนทีวีแล้วก็ลบสมัยก่อนแล้วก็มาที่พอมือถือเริ่มทำได้ก็บันทึกกันที่มือถือบันทึกกันที่
ค่ะ
iPad
ค่ะ
อันนี้คืออำนวยความสะดวกขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็พกพาได้ด้วย
แล้ว ทำตัวเองได้เลยอะค่ะ ทำได้ในLive View เหมือนที่เขาบอกจริงคือดูตัวเองทำตอนนั้นซ่อมตัวเองได้ในทันที
แบตทนไหม เคยลองได้นาน
ทนอยู่นะเอาจริงอันนี้แป้งยืมอุปกรณ์ทั้งหมดวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ซิ่งเฉลิมวงศ์บวรกีรติขจรคนนี้เขาสาย
อ๋อ โอเค
gadget อยู่ละคนนั้นก็สาย
ใช่ใช่
gadget
ซึ่งขอบคุณนะครับ
ก็ขอยืมมาทดลองค่ะแล้วก็
อืม
พี่ซิ่งเนี่ยเป็นคนที่เขาทำอะไรแล้วแบบเขาทดลองแบบ ลงลึกอะพี่ซิ่งเขาแบบเป็นแนวนั้นอยู่แล้วก็เลยเชื่อว่าอุปกรณ์ที่เขาเลือกมา
อืม อืมอืม
เราอะก็แบบเขาทดลองมาละ
ถ้าสมัยเราหัดกอล์ฟใหม่ๆมีสิ่งเหล่านี้
ไม่
มันจะง่ายกว่านี้อีกเยอะ
คือที่หนูบอกหนูไปเรียนอเมริกาเนี่ยหนูจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินไปจ่ายค่าคอร์สจ่ายค่าโปรเป็นโอ้โหถ้าเป็นหลักแสนนะเพื่อที่จะไปยืนบนแผ่นเพราะตอนนั้นเมืองไทยไม่มี แต่เนี่ยค่ะมาอยู่ง่ายๆเลยหลักพันคุณผู้ชมหาซื้อได้
คนอื่นยังไม่รู้เลยว่าฝึกอะไรอยู่
ใช่ใช่
เพราะมันอยู่ในรองเท้าแล้วเราก็ยืนดูโทรศัพท์เหมือนเรากำลังแชทกับเพื่อนแต่จริงๆแล้วฉันกำลังดูอยู่ว่าฉันถ่ายน้ำหนักดีไม่ดี
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
อีกหน่อยต้องมีการห้ามใช้ในทัวร์นาเมนต์นั่นเนี่ย
ก็ยังไม่เออไม่แน่ไม่แน่
ใครจะไปใช้คิดมากเกิน
<laughs> อ่ะลองดูนะคะเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็ enjoy ค่ะแล้วก็เผื่อมีอะไรอัปเดตคราวหน้าจะเอามาฝากกันอีกนะคะวันนี้
ซิ่งขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ